สวัสดีครับ ผมนายอภิสิทธิ์ รอดหลักดี รหัสนักศึกษา 634104046 อยู่หมู่เรียน 63/30 ครับผม ครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้รับโจทย์นะครับ มาให้สร้างนะครับเพลงจากคอร์ดนะครับผม โดยนะครับให้สร้างเพลงในคีย์ major กับ minor นะครับ อย่างละหนึ่งเพลงนะครับผม แล้วก็โดยที่นะครับในหนึ่งเพลงนี้นะครับ จะต้องมีองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ ก็คือจะต้องมี cadence นะครับ แล้วก็จะต้องมี non chord tone นะครับผมมีการพลิกกลับนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ได้รับมาจากโจทย์นี้เลยนะครับ ก็คือให้ใช้นะครับ non chord tone นะครับ มานะครับเรียบเรียงให้เป็นเมโลดี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็โดยกำหนดมานะครับว่าในหนึ่งเพลงนะครับ จะต้องมีทั้งหมด 48 คอร์ดครับผม ครับ อย่างแรกนะครับผมในเรื่องนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของ non chord tone ก่อนเลยนะครับผมก็คือ non chord tone คืออะไรใช่ไหมครับ non chord tone นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า non chord tone เนี่ยจะเป็นตัวโน้ตนะครับที่อยู่นอกคีย์นั่นเองนะครับผมก็คือโน้ตอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันไม่ได้อยู่ในคีย์ของคีย์นั้นนะครับ ก็จะเรียกโน้ตตัวที่อยู่นอกคีย์นั้นว่า non chord tone นั่นเองนะครับผม อย่างเช่นดูอย่างตัวแรกนี้ก่อนนะครับคีย์ตัวนี้เป็นคีย์ B minor ใช่ไหมครับ B minor องค์ประกอบของ B minor เลยนะครับ ปกติแล้วก็คือจะประกอบไปด้วยนะครับตัว T นะครับก็คือ B นะครับผม T เร ฟานั่นเองนะครับผมก็คือองค์ประกอบคอร์ดของ T ใช่ไหมครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือ non chord tone เนี่ยก็คือการนำเมโลดี้เนี่ยมาเรียงกันใช่ไหมครับ ก็คืออย่าง non chord tone ตัวแรกนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็คือ APT นะครับผม หรือชื่อที่เรียกเต็มๆนะครับผมเรียกว่า accent tone นะครับผมก็คือ accent tone นะครับก็คือโน้ตนะครับ non chord tone นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือตัวโดใช่ไหมครับ ก็คือโน้ตที่อยู่นอกคีย์แล้วเล่นอยู่ในจังหวะตกนะครับผมก็เลยเรียกว่า APT นะครับผมหรือ accent tone นั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ non chord tone ตัวแรกนะครับผม ส่วน non chord tone ตัวต่อมานะครับ ก็คือ ET ใช่ไหมครับผม ET ก็คือสังเกตจากคีย์นี้นะครับคีย์ C sharp minor นะครับ ก็คือ C sharp minor เนี่ยองค์ประกอบคอร์ดของเขาก็จะประกอบไปด้วย ตัวซอนนะครับผมจะมีโดมีซอนนั่นเองนะครับ แต่ว่าในที่นี้ตัวนี้นะครับ ET ก็คือตัวที่2ตรงนี้นะครับ ที่อยู่จังหวะยกนะครับผมหรือจังหวะอ่อนนะครับ เป็นตัว T นะครับผมก็จะอยู่ใน ที่เป็นโน้ตนอกคีย์ของคีย์ C นั่นเองครับ C sharp minor นั่นเองนะครับผมก็คือ ET ก็จะเป็นโน้ต non chord tone นะครับที่อยู่ในจังหวะอ่อนนะครับผมหรือจังหวะยกนั่นเองครับ ก็คือ จะไม่สามารถอยู่ในจังหวะตกได้นะครับ แต่ว่าจะสามารถเรียงขึ้นหรือเรียงลงก็ได้นะครับผมและลักษณะสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับของ ET ก็คือโน้ตนะครับ จะเป็นในลักษณะของการกระโดดนั่นเองนะครับ ก็คือสังเกตนะครับว่า ชิดก่อนนะครับโน้ตจะต้องเรียงลงมาชิดก่อน หรือจะขึ้นชิดก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็จะต้องกระโดด ในที่นี้นะครับ ตัวที่กระโดดไปก็ จำเป็นที่จะต้องอยู่ใน เป็นโน้ตที่ต้องอยู่ในคอร์ดของคีย์ C sharp minor ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็คืออย่างตัวนี้ก็คือตัวมีนั่นเองนะครับผมก็คือองค์ประกอบคอร์ดก็คือจะมี C E G ใช่ไหมครับ ครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น ET นะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับ สีเขียวตรงนี้นะครับ ที่ผมทำสีแยกไว้ก็คือเพื่อให้สังเกตได้ง่ายนะครับET นะครับก็จะเป็นโน้ตที่ เรียกว่าเป็นโน้ตที่ PT นะครับ ก็คือจะเป็นโน้ตที่แบบเรียงเหมือนลักษณะเดียวกับAPT เลยครับ แต่ต่างกันตรงที่ว่า APT เนี่ยNon chord tone เนี่ยจะอยู่ในจังหวะ ที่เป็นจังหวะตกใช่ไหมครับ แต่ว่า PT เนี่ยจะอยู่ในจังหวะอ่อนครับ ก็คือจังหวะยก คือตัวสีเขียวๆนี้นะครับ ก็คือตัวโดนะครับ จะอยู่ในจังหวะอ่อน ก็คือเป็น non chord tone นั่นเองนะครับผมที่เป็น PT นะครับผม ชื่อเต็มๆของ PT ก็คือParking tone นะครับผม ครับ ส่วนเมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับ ET นี้ชื่อเต็มๆของ ET ก็คือRelative tone นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ET นะครับ ตัวต่อมานะครับ ข้างล่างสีม่วงๆนี้นะครับ APP ใช่ไหมครับ APP นะครับ ก็คือย่อมาจาก Approx นะครับผม Approx ก็คือจะเป็นโน้ตนะครับ Non chord tone ที่คล้ายกับET นะครับผม เพราะว่าสังเกตนะครับว่า ET จะชิดก่อนแล้วกระโดดใช่ไหมครับ ส่วน Approx เนี่ยจะกระโดดก่อนครับ ก็คือกระโดดไปจะกระโดดไปไกลแค่ไหนก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าจริง ๆ แล้วก็ไม่ควรที่จะให้มันเกินคู่ 7 หรือคู่ 8 ไปนะครับผม อยู่ในระหว่าง คู่ 4 คู่ 5 คู่ 6กำลังดีนะครับ แล้วก็ตัว Approx นี้ครับก็คือจะกระโดดก่อนแล้วก็ค่อยชิดนะครับผม ส่วนจะกระโดดก่อนแล้วชิดลงหรือจะกระโดด ลงและชิดขึ้นก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้นะครับผมตามความเหมาะสมของบทเพลงแล้วก็ ความต้องการของเรานะครับ ว่าต้องการให้เพลงออกมาเป็นลักษณะไหนครับ อันนี้ก็จะเป็น Approx นั่นเองนะครับผม ส่วนตัวต่อมาครับ สังเกตว่า CT ใช่ไหมครับ ตัวนี้ที่ผมวงเขียนไว้เป็นสีม่วง ใส่สีหัวโน้ตเป็นสีม่วง แล้วก็อันนี้เป็นสีม่วงใช่ไหมครับ สีม่วงม่วงอันนี้ก็คือ ม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยครับ ก็คือ จริงๆแล้วคือ CT เหมือนกันนะครับ แต่แค่ว่าวางโน้ตในลักษณะคนละแบบนั่นเองครับผม ในส่วนของ CT นะครับ โน้ตจะเป็นลักษณะของโน้ตที่ เรียกว่าเป็นโน้ตที่ ลงขึ้น แล้วก็กลับมาตัวเดิม หรือจะขึ้นก่อนแล้วค่อยลงแล้วก็กลับมาตัวเดิมก็ได้นะครับ สังเกตจากตัวนี้นะครับว่าคีย์นี้เป็นคีย์ E minor ใช่ไหมครับ โน้ตตัวนี้นะครับก็คือคีย์ E ก็คือตัว E ตัวมีใช่ไหมครับ แล้วตัวเนี้ยก็เป็นตัวมีเหมือนกัน ก็คือจะเป็นโน้ตที่ คือ CT เนี่ยเรียกได้ว่าเราจะต้อง ไม่ว่าจะขึ้นก่อนหรือลงก่อนก็แล้วแต่นะครับ ตัวของ Non chord tone เนี่ย ตัวสุดท้ายที่จะจบเนี่ยจะต้องเป็นตัวเดียวกับตัวที่เริ่มต้นเสมอนะครับ ก็คืออย่างอันนี้ขึ้นต้นด้วยมี ลงจบด้วยมี แล้วก็ตัวที่2นะครับมาจะขึ้นก่อนก็ได้หรือจะลงก่อนก็ได้ ในตัวนี้นะครับ จะสามารถเล่นเป็นตัวเรก็ได้ หรือจะขึ้นไปเล่นตัวซอนก่อน แล้วตัวที่2มาเล่นเรก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับผม ส่วนใน E ใน CT อันนี้ใช่ไหมครับ ที่เราเลือกใช้เป็นแบบนี้ก็คือ มันวางได้หลายลักษณะครับ จะวางเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือลักษณะแบบนี้ก็ได้ครับผม แต่สิ่งสำคัญก็คือโน้ตขึ้นด้วยตัวไหนจบด้วยตัวนั้น ตัวต่อไปจะขึ้นก่อนหรือลงก่อนก็ได้ แต่จะต้อง ห่างกับตัว แรก1เสียงเสมอนะครับผมก็คือถ้าขึ้นก่อน1เสียงก็คือไปตัวมีอันนี้ใช่ไหมครับ อย่างอันนี้เล่นเรขึ้นก่อน1เสียงก็ไปมี แต่ถ้าเกิดเราจะลงก่อน1เสียงก็คือลงมาที่ตัวโดนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโน้ตในลักษณะของ CT นะครับ แล้วก็ CT นี้นะครับผม ชื่อเต็มๆของ CT ก็คือChanging Tone นะครับผม หรือเรียกสั้นๆว่า CT นั่นเองครับผม ครับผมตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นโน้ตนี่นะครับตัว A นะครับผม ตัว A นะครับก็คือย่อมาจากAnticeleration นะครับผม Anticeleration เนี่ยก็คือจริงๆแล้วนะครับโน้ตตัวย่อของเขาเนี่ยก็จะใช้ตัวย่อว่า ANT เหมือนกันครับ แต่ว่าที่เราตัดให้เขาเหลือ A ตัวเดียวนะครับผม เพราะว่ามันจะไปซ้ำกับในส่วนของ Accent Memory Tone นะครับผม ก็คือตัวย่อ2ตัวนี้จะคล้ายๆกันครับ จะเป็น ANT เหมือนกัน ทีนี้เราก็เลยตัดปัญหาง่ายๆนะครับ ก็คือAnticeleration เนี่ยเราใช้เป็นแค่ตัวย่อตัว A ตัวเดียวนะครับผม ส่วน Accent Memory Tone นะครับ เราก็จะใช้ว่า ANT นั่นเองนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูลักษณะโน้ตของ Anticipation กันนะครับผมก็คือ Anticipation เนี่ยจะเป็นโน้ตที่ ยืดนะครับผมหรือโน้ตที่มาก่อน 1 จังหวะนั่นเองนะครับผมก็คือ คีย์ต่อไปนี้ใช่ไหมครับโน้ตในตัวนี้เป็น C sharp dim ใช่ไหมครับ แต่ว่าในคอร์ดต่อไปเนี่ยจะเป็น C sharp จะเป็น F sharp นะครับผมก็คือตัวซอนในคีย์ F sharp เนี่ยมันมาก่อนครับก็คือมันมาก่อนที่จะถึงจังหวะของตัวเองครับก็คือโน้ตตัวซอนเนี่ยมันมาก่อน1จังหวะมันเข้ามาก่อนก็เลยทำให้ โน้ตใน ห้องที่จะเดินคอร์ดเข้ามาในตัว F sharp เนี่ยมันมีตัวซอนเข้ามานั่นเองครับก็คือเป็นโน้ตที่เรียกว่ามาก่อนเขา1จังหวะอยู่ครับมาเร็วไป1จังหวะนะครับผมก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นตัวซอนนะครับและที่ผมใส่สีน้ำตาล2ตัวไว้ให้เห็นนะครับก็คือให้เห็นว่าโน้ต2ตัวนี้มันเป็นโน้ตที่ ตัวเดียวกันนะครับผมก็คือเป็นโน้ตที่มันมาก่อนนั่นเองครับก็คือจากตัวซอนตัวนี้มันมาก่อนนั่นเองครับผมแล้วก็เลยต้องมีเครื่องหมาย ทายนะครับโยงไว้ให้เห็นว่าเป็นโน้ตที่เล่นจังหวะเดียวกันนั่นเองนะครับผม ส่วน ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ RET นะครับผม RET นะครับก็คือชื่อเต็มๆก็จะเรียกว่า Reparation นะครับผม Reparation จะเป็นโน้ตที่มีลักษณะ คล้ายๆกับตัวAnticipation ใช่ไหมครับแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่า Reparation เนี่ย จะเป็นลักษณะโน้ตที่เล่น ยาวเกินไปครับโน้ตที่แบบว่ามันเล่นลากจังหวะยาวเกินออกไปนะครับก็คือเป็นลักษณะของอย่างดูตามภาพนะครับสีชมพูนี้ใช่ไหมครับตัวนี้คือตัวฟานั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วองค์ประกอบคอร์ดของ E minor ตัวนี้มันจะไม่มีตัวฟานั่นเองนะครับผม ใช่ไหมครับมันจะไม่มีตัวฟาทีนี้ตัวฟาตัวนี้มาจากไหนก็คือเกิดขึ้นจากการที่ได้โดนเหมือนแบบว่าดัน โน้ตตัว ของคีย์ F sharp เนี่ยครับมันตัวฟาตัวนี้มันยาวเกินไปมันก็เลยดันให้โน้ตตัวฟาตัวนี้ครับ ข้ามไปอยู่ในอีกคอร์ดหนึ่งหรืออีกจังหวะหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือเป็นโน้ตที่เล่นยาวออกไปนั่นเองครับก็เลยทำให้เกิดเป็น Reparation ขึ้นมานะครับผมก็คือเป็นโน้ตที่เล่นลากยาวเกินไปนั่นเองครับผมก็เลยต้องใส่เครื่องหมายตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องหมายทายไว้ครับว่าให้เห็นว่าเป็นโน้ตที่มาจากตัวคอร์ดก่อนหน้านั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็เลยกลายเป็นReparation ครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับสีเขียวๆตรงนี้นะครับผม สีเขียวๆตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น NT นั่นเองครับผม NT ก็คือ Memory Tone ครับผมสังเกตว่าโน้ต Memory Tone เนี่ยจะเป็นโน้ตที่ คล้ายๆกันเลยนะครับคล้ายๆกับ คล้ายๆกับเหมือนของพวก PT หรือ APT นะครับผมแต่ว่าโน้ตในลักษณะนี้จะโน้ตใน NT เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ Non chord tone เนี่ยอยู่ในจังหวะอ่อนครับผมก็คืออยู่ในจังหวะยกและโน้ตตัวที่3เนี่ย จะต้องกลับมาอยู่ตรงตัวเดิมเสมอนะครับผมก็คือเหมือนเราเดินไปแล้วเดินกลับนั่นเองนะครับผมก็คือเดินขึ้นไปแล้วก็เดินกลับลงมาอยู่ที่เดิมนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นโน้ตในลักษณะของ NT นะครับผมหรือ Memory Tone นั่นเองครับ ครับผมทีนี้เรามาดูตัวต่อมานะครับผมก็คือตัวต่อมานะครับก็จะเป็นโน้ตในลักษณะของ ANT นะครับผมในส่วนนี้นะครับ ANT นะครับผมก็คืออย่างที่ผมได้พูดไปครับ ANT ก็คือ Accent Memory Tone นะครับผมสังเกตว่าก็คือเห็นไหมครับอันนี้ก็คือที่ผมได้บอกว่าที่เราเล่นตัวนี้เป็นตัว A ตัวเดียวนะครับเพราะว่าที่จะไม่ซ้ำกับ ANT นะครับก็คือ Accent Memory Tone นั่นเองนะครับผม อันนี้ Accent Memory Tone นะครับผมก็คือจะเป็นโน้ตนะครับที่อยู่ในจังหวะตกนะครับผม สังเกตนะครับว่าโน้ต Non chord tone เนี่ยจะอยู่ในจังหวะตกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ใน Accent Memory Tone เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับของMemory Tone เช่นเดียวกันครับผมก็คือ Memory Tone เนี่ยจะเป็นโน้ตในลักษณะที่Non chord tone เนี่ยอยู่ในจังหวะอ่อนใช่ไหมครับแต่ว่า Accent Memory Tone เนี่ย Non chord tone เนี่ยจะอยู่ในจังหวะ ตกนั่นเองครับผมต่างกันแค่ตรงนี้ครับส่วนลักษณะการวางคอร์ดจะเดินขึ้นก่อนแล้วค่อยเดินกลับมาอยู่เดินลงมาอยู่ที่เดิมหรือจะเดินลงก่อนแล้วค่อยขึ้นกลับมาอยู่ที่เดิมก็ได้ครับผมแล้วแต่ เราเลยครับแล้วแต่ผู้ที่สร้างครับก็คือใช้ตามความเหมาะสมของบทเพลงที่ท่านต้องการจะสร้างนั่นเองครับผม ตัวที่10นะครับตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะมาอธิบายนะครับผมก็คือจะเป็น Suspension นะครับผม Suspension นะครับผมก็คือ ตัวย่อครับ SUN นะครับผมก็คือจะเป็นโน้ตนะครับที่ อย่างที่บอกเลยครับมีลักษณะคล้ายๆกับRespiration ครับก็คือจะเป็นโน้ตที่ เล่นยืดยาวออกไปนั่นเองครับผมก็คือเล่นยาวเกินจังหวะออกไปนั่นเองครับก็คือแต่ว่าในส่วนของSuspension เนี่ยครับจะเป็นลักษณะของการที่ยืดลงไปแล้วครับยืดยาวออกไปแล้วโน้ตนะครับจะตบลงนะครับผมก็คือยืดยาวออกไปแล้วตก แต่ว่าในส่วนของ Respiration เมื่อกี้นะครับ Respiration เมื่อกี้นะครับ จะเป็นลักษณะของโน้ตที่ ยืดยาวออกไปนะครับ แล้วก็ ขึ้นนะครับผมก็คือหางจะขึ้นยาวยืดยาวออกไปแล้วโน้ต โดดขึ้นหนึ่งเสียงนะครับผมส่วนอันนี้นะครับก็คือยืดยาวออกไปแล้วโน้ตก็ ตบลงหนึ่งเสียงนั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็นความแตกต่างนะครับของRespiration นะครับกับ Suspension นะครับผม ส่วนต่อมานะครับที่ผมจะมาพูดนะครับผมก็คือ เพลงนี้นะครับที่ผมได้พูดออกไปว่าผมได้รับโจทย์มาใช่ไหมครับว่าให้สร้างเพลง 48 คอร์ดโดยนำ Non chord tone นะครับมาเรียงกันให้เป็นเมโลดี้ขึ้นมานะครับเกิดเป็นเมโลดี้ขึ้นมาแล้วก็มี ในส่วนประกอบที่ก็คือจะต้องมี cadence นะครับผมที่เราต้องนำมาใช้นะครับในส่วนนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าในเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเพลงนี้นะครับผมใช้ cadence แบบไหนแล้วก็ Non chord tone ที่ผมใช้เนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะครับผมก็คือดูจากรูปเพลงใช่ไหมครับสังเกตง่ายๆครับผม Non chord tone ที่ผมใช้เป็นหลักนะครับในเพลงเพลงนี้ จะเป็นลักษณะของ Non chord tone ที่เป็นแบบ CT นั่นเองนะครับผมสังเกตนะครับว่าตรงนี้ก็เป็น CT ครับ CT ตรงนี้ก็จะเป็น CT นะครับ part ของ ทรัมเป็ตนะครับผมตรงนี้ part ของ alto นั่นเองนะครับผม part ของ alto ตรงนี้ก็จะเป็น แบบ CT ตรงนี้ก็เป็น CT นะครับผมก็คือในเพลงเพลงนี้นะครับผมจะใช้ลักษณะ Non chord tone ที่เป็น CT ซะส่วนใหญ่ครับผมแล้วก็ ลักษณะของ cadence ที่ผมใช้นะครับก็คือ ผมจะ แบ่งครับ cadence เป็น6 cadence นะครับผม cadence ที่ผมใช้นะครับจะใช้ทั้งหมด6 cadence นะครับ มาดู cadence สักครู่นะครับ ครับผมมาดูตัว cadence ที่ผมใช้กันก่อนเลยนะครับ cadence แรกนะครับผมวางไว้ในห้องสุดท้ายของ บรรทัดแรกนะครับผมก็คือเป็นแบบ CT นั่นเองนะครับผม CT ก็คือเป็น cadence แบบ4ส่ง5นั่นเองนะครับผมส่วน cadence ที่2นะครับ DC ผมก็วางไว้ในห้องสุดท้ายเหมือนกันครับของบรรทัดที่2ก็จะเป็นในลักษณะของ5นะครับส่งเข้าหา6แล้วก็ตัวที่3นะครับผม cadence ที่3ที่ผมเลือกใช้นะครับผมเลือกใช้แบบ IAC นั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็น5ส่งเข้าหา1ครับผม ส่วน cadence ที่4นะครับที่ผมเลือกใช้ก็คือกลับมาใช้เป็น HC นะครับผมเหมือนเดิมครับ กลับมาใช้แบบ HC นะครับผมก็คือวางไว้ในห้องสุดท้ายของบรรทัดที่ 4 เหมือนกันครับ ส่วน cadence 2 cadence สุดท้ายนะครับผม ในบรรทัดที่ 5 ผมก็วางเป็น cadence แบบDC นั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็น 5 ส่ง 6 เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้าย cadence สุดท้ายที่ผมใช้นะครับ ใช้เป็น cadence แบบจบนะครับผมก็คือ PAC 5 ส่ง 1 นั่นเองนะครับผม ครับผมต่อมานะครับ ผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของการวางคอร์ดในเพลงแรกของผมนะครับ ก็คือ เพลงนี้นะครับ ผมใช้เป็นคีย์ทาง minor นะครับ ก็คือคีย์ B minor นะครับผมเพลงนี้ ก็คือลักษณะการวางคอร์ดตอนแรกเลยนะครับ ในเพลงนี้นะครับผมก็คือผมแบ่งห้องนะครับก่อนอย่างที่บอกนะครับว่าได้รับโจทย์มาให้ใช้คอร์ดทั้งหมด 48 คอร์ดใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็เลยมาแบ่งเลยครับว่าใน 1 บรรทัดเนี่ยผมจะใช้แบ่งออกเป็น 4 บาร์นะครับผม 4 บาร์ บาร์ละ 2 คอร์ดนั่นเองนะครับผมก็จะได้ใน 1 บรรทัดก็จะได้ทั้งหมด 8 คอร์ดนั่นเองนะครับผม 8 คอร์ดนะครับ ผมก็เลยวางคอร์ดในลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งหมด 6 บรรทัดก็จะได้ทั้งหมด 48 คอร์ดนะครับผม แล้วก็ในลักษณะของการวางคอร์ดตอนแรกของผมนะครับ ผมก็จะ เลือกจากการวางคอร์ดข้างบนก่อนนะครับผมก็คือวางคอร์ดที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ข้างบนไปก่อนนะครับว่าวางแล้วเรียงดูก่อนว่าคอร์ดนะครับ มีลักษณะเป็นยังไง เสียงที่ออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็ จึงจะมาใส่เป็นลักษณะขององค์ประกอบคอร์ดนะครับ หรือ four part นะครับผมหลังจากนั้นนะครับ พอได้คอร์ดที่เราต้องการแล้วได้ four part ที่เราเตรียมมาแล้วนะครับผมเราก็จะนำ non chord tone นะครับ ที่เรา ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนำมาใส่นำมาวางนำมาจัดเรียงนะครับ ให้ ได้ตามที่เราต้องการนะครับผมหรือตามความเหมาะสมนะครับของแต่ละห้องแต่ละบรรทัดนะครับผมโดยที่ ในบรรทัดแรกนะครับ ผมจะวางเมโลดี้หลักไว้ที่ลายของโซฟราโนนะครับผมเมโลดี้รองก็จะอยู่ที่เทนเนอร์แล้วก็อัลโต้นะครับผมก็คือเล่นรองลงไปนะครับผมส่วนในบรรทัดที่2นะครับ สังเกตว่าเมโลดี้หลักนะครับ เมโลดี้หลักผมจะวางไว้ในของ part อัลโต้นะครับผมส่วนโซฟราโนกับเทนเนอร์เนี่ยก็จะเป็นเมโลดี้รองนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในบรรทัดที่3นะครับ สังเกตว่าผมก็จะกลับมาใช้ในลักษณะของที่ เมโลดี้หลักเนี่ยจะอยู่ที่อัลโต้ โซฟราโนนะครับผมส่วนเบสกับเทนเนอร์เนี่ยจะเป็นเมโลดี้รองนะครับ แล้วก็ในบรรทัดที่ 5 กับบรรทัดที่ 6 นะครับ ในบรรทัดที่ 5 นี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็น เมโลดี้ของ ใช้โซปราโนนะครับ เป็นเมโลดี้หลัก แล้วก็ อัลโต้นะครับ เป็นเมโลดี้รองนะครับผมส่วน part ของเทนเนอร์กับเบสนะครับ ก็จะ เป็นเมโลดี้รองลงมานะครับ ก็คือเล่นคอไปนั่นเองครับผม ส่วนในของ บรรทัดสุดท้ายนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นเมโลดี้แบบ เดิมนะครับผมใช้เป็นเมโลดี้ที่ เป็น โซปราโนเป็นหลักนะครับ อัลโต้ รองลงมานะครับ อัลโต้เทนเนอร์เบสเป็นเมโลดี้รองลงมานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเพลงแรกนะครับ เพลงในคีย์ minor นะครับ ที่ผมได้วางคอร์ดนะครับ แล้วก็พูดอธิบายเกี่ยวกับ ลักษณะของ non chord tone นะครับ แล้วก็การวาง cadence การวางคอร์ดอะไรของผมคร่าวๆนะครับผม ก็ในส่วนนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ผมที่ผมอธิบายไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับผมต่อมานะครับผมเราก็จะมานะครับฟังนะครับเพลงที่ ผมนะครับได้เขียนขึ้นไว้นะครับ ก็จุดประสงค์ของเพลงนี้นะครับ ที่ผมเขียนขึ้นมานะครับก็คือ เพลงนี้นะครับ ผมให้ชื่อเพลงว่า NT นะครับผมก็คือเป็นเพลงนะครับที่ผมเขียนขึ้นมาในช่วงที่ มีนะครับคนนะครับในครอบครัวนะครับ ติดโควิดนั่นเองนะครับผมก็เลย ให้ชื่อเพลงนี้นะครับว่า NT นะครับผมก็คือ N นะครับ ก็คือย่อมาจาก N นะครับก็คือย่อมาจากตัวของผมเองนะครับผมส่วนตัว T นะครับก็คือเป็นนะครับบุคคลนะครับที่ ติดโควิดนะครับผมในครอบครัวนะครับ แล้วก็เพลงนี้นะครับที่ผมให้ความหมายไปในทางนี้นะครับ ก็เพราะว่า ด้วยความที่เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงในคีย์ minor นะครับผม พอแต่งออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกไปในเหมือนแบบว่า เศร้าๆหน่อยนะครับ ว่าทำไมแบบว่า คนในครอบครัวเราจะต้อง มีแบบคนเป็นโควิดด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เกิดความนะครับกังวลนะครับ เป็นห่วงนะครับ ผมก็เลยให้ ชื่อเพลงนี้ว่า NT ครับ แล้วก็เลยเป็นความหมายที่ผมแต่งเพลงนี้ขึ้นมาครับ ก็เชิญรับชมรับฟังกันได้นะครับ